ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยท่านกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กันใน เอ่อช่อง พี เค พี เค เอ็น ไอ ที วี ครับผมกับเกม FNAF สาม ใน part ที่สามนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาผ่านคืนที่ห้ากัน แล้วก็ผมได้ทำการเปิดกล้องด้วย เย่แต่ปิดหน้าไว้ ไม่อยากเปิด มา มาเลยมาต่อเลยผม ครั้งที่แล้วเราเล่นหนึ่งคืนที่สามสี่เออ ถึงห้าเออถึงห้าละ ซึ่งเราก็ไม่ผ่านห้าครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาผ่านห้าละเออ น่าจะผ่านได้อยู่ ผมไม่ไปดูวิธีเล่นเพิ่มมาเลยจริงๆเริ่มเลย หูจะแตก นิ้วคอไป ไม่ฟังครับ สวิงแท็บอยู่ไหน ช่องแอร์ป่ะ ช่องแอร์ปิดก่อน ก็เดี๋ยวเราจะเล่นพยายามเล่นเหมือนคืนก่อนๆนะผม เก่งมากเลยเปิดกล้องโอ้โหวิดีโอ error โคตรไว เออ camera system โอเค อะไรเนี่ย มาแล้วออก Phantom ใช่ไหม Phantom Freddy มั้งใช่ไหม โอเคกลัว ผมกลัวบีบีเลยต้องแบบเปิดเปิดปิดปิด Springtrap ไปไหนอะ นี่ Springtrap หายแล้วเหรอ ช่องแอร์ Phantom Freddy เฮ้ยไอ้นี่หา Springtrap ไม่เจอเนี่ย เดี๋ยว
Hello.
ฟังคู่เลยเจริญ reboot all พังพังหมดเลยโอ้ พังหมดทุกอย่างเลยเจริญละ ไม่แล้ว เฮ้ยเสียง Springtrap เสียงเสียงมันผมได้ยินเสียงท่ออ่ะ หูฝาดปะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่น่ะเจริญละ หัวใจจะวายตาย ชิก้าเหมือนเราต้องเปลี่ยนกล้องหลบบ้านเราปิดกล้องหลบไม่ได้เออใช่เราต้องเปลี่ยนกล้องหลบผมแล้ว Springtrap มันมาหน้าบ้านตอนไหนเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ครับผมเอาใหม่ ผมบังตาอีก โอเคเอาใหม่ ปัญหาคือผมหา Springtrap ไม่เจอ นี่ปะ เนี่ยเริ่มคืนมากล้องเราพัง พังคู่อุ้ย หัวใจจะวายตาย ไปเจอแล้ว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  ปิดคันสิบสองปิดคันสิบสอง โอเคสวย ไปไหนไปไหนไปไหน อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอเคกลับมา เยี่ยมโอเค พังทีพังคู่เลยเจริญ แต่คืนนี้ Springtrap เดินไวมากครับ โคตรลุ้นตอนนี้ ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่อยู่นี่มานี่ สวยปิดแล้วเราก็มาซีลกล้องนี้มันจะได้มันจะได้เข้าท่อไม่ได้ โคตรไวเลย แล้วผมใช้เสียงแบบใช้แป๊บๆพังอ่ะ เลื่อยจัดเลยไปแล้วโอเคกลับมา ไม่กลับมาด้วยเจริญดื้อ พังคู่อีก เฮ้ย พังทีอ่ะพังสองอันได้ป่ะพังทีละอันนี้ รีบูตออมันนาน แต่ไม่เป็นไรผมมันเข้าท่อไม่ได้อยู่แล้ว อยู่นี่มันอยู่นี่กลับมานี่
Hello.
ดีนะคืนนี้ผมหา Springtrap เจอไว กลับมา โอ้มันเข้าท่อมันเข้าท่อ โอเค มันก็จะติดไปสักพักหนึ่งครับผมเพราะว่าผมกันท่อไปแล้ว โอเคมันกลับมาที่นี่ละ ง่ายๆว่ะง่ายๆง่ายๆ
Hi.
กลับน่าจะกลับมาแล้วน่าจะกลับมาแล้ว แต่ผมไม่รู้เงื่อนไขการ jump scare ของ Phantom Foxy อ่ะ คือถ้ามันจะมันจะโผล่มาตอนเราตอนเราของพังเหรอ โอเค เขาเขาท่อไม่ใช่เขาท่อ มาคำแปดใช่ไหม เอาเอาอันนี้หายจริงเฮ้ยมันมามันมาท่อนี้ด้วย ปิดก่อนปิดก่อนเร็วปิดเร็วปิดเร็ว ไม่ปิดทัน เกือบเกือบอุ้ยเฮ้ย เอาปิดแล้วเหรอเอาปิดแล้วนี่ หรือว่าถ้าผมเอากล้องออกมันจะไม่มันจะไม่ปิด โอเคโอเคเอาใหม่ครับผมผมว่ารอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่เราไม่ผ่านเราก็จะลงมาทางนี้เลยครับผมมาดูช็อตเราตกใจเล่นๆ โอเค อยู่ไหน ปิงแท็บหาก่อนเริ่มเริ่มเริ่มมาหาก่อนเลย โอเคมันเมื่อกี้มันย้ายกล้องเอออยู่นี่สวย ปิดนี่ก่อน หนีมันหนี Springtrap ไปไกลน่าจะไปไปไกลได้ไม่เกินสองห้องครับผม ผมรอมันย้ายก่อนแล้วผมก็ออกไปซ่อม จะกดดูเพื่อดูยังไงก็ดูไม่ได้ มาย้ายเล่นซ้ำเพื่อน โคตรกู Phantom Foxy ตอนเนี้ย ลุ้นจัด อยู่ไหมไม่อยู่ เออมันมาทางเนี้ยเมื่อกี้มันเข้ามันเมื่อกี้มันเข้าของผมได้เพราะมันมาทางเนี้ย เออสวยโอเค ติดไปติดไปผมรอมันออกมาก่อนผมรอมันออกมาก่อน ถ้าออกมาแล้วผมก็ล่อมันกลับมาตรงนี้ ผมก็กลับปิดตรงนี้ อะไรแล้ววิดีโอเลย ย้ายไปไหนไม่รู้อะแต่กลับมาก่อน มันน่าจะหนีเข้าท่อผม ถ้ามันหนีไปห้องนั้นนี่ผมซวยนะเนี่ยผมต้องซ่อมซ่อมสักพักนึงเลย มันไวจัดเลยแบบมันเข้าท่อปุ๊บถ้าผมปิดไม่ทันนี่ รอดโอเค เข้าท่อโอเคปิดไปละ ถ้ามันหายไปผมอย่าเพิ่งดูดีกว่าว่ามันว่ามันไปไหน เวดี้ นี่มันเข้าท่อมันเข้าท่ออีกแล้วมันเข้าท่ออีกแล้วโอเคพังคู่เดี๋ยวผมรอผมรอเฟรดดี้เดินไปก่อน เดี๋ยวมันจะรอดแล้ว ซ่อม มันก็ติดท่อไปสักพักนึงอะ โอเคมันคานกลับละ ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันคานมาอีกที่นึงนะอย่านะ กดกล้องเช็คก่อน โอเคมันออกมาแล้ว ถ้ามันย้ายอ่ะมันมันไม่ไป cam แปดก็ cam สิบอ่ะไม่งั้นก็เข้าไม่งั้นก็เข้าท่อ ลุ้นจัด วิดีโอเลย ย้ายหนีเหรอ เอ๊กลับมาละซ้อมของ ตีสามแล้วตีสามแล้วเล่นเล่นนี้ได้เล่นนี้เล่นนี้ต่อไปสองชั่วโมงน่าจะรอดอยู่ ถ้าผมไม่โดน เอ๊ ไหน cam สิบป่ะ cam แปด cam สิบ cam แปดโอเคกลับมาเลย โอ้พังอีกแล้ว ไม่เป็นไรผมกันทางไปละ รีบๆซ่อมครับผมถ้ามันหนีไป cam สิบแล้วมันเข้าท่อซวยเอา น่าจะผ่านอยู่น่าจะผ่านอยู่ อีกแล้วอีกแล้วโคตรถี่เลยทางไหนไปไหนไปไหน cam สิบ cam แปด cam แปดกลับมา ช่องแอร์ error ซวยซ่อมก่อน เดี๋ยวมันหนีไป cam สิบผมยุ่งเอา โอเคมันเข้าท่อ มันเข้าท่อทางไหนอะ อุ้ยแย่แล้วผมปิดไม่ทัน เอาพี่พุทธออกผมตายแน่ เมื่อกี้ผมผมตกใจเลยปิดไม่ทัน อย่ามาซ้อนนะอย่ามาซ้อนนะ ปลอดภัยปลอดภัย พี่ฉับอยู่ไหน พี่ฉับอยู่ไหน โอเคอยู่คำเก้ากลับมากลับมากลับมา โอเคโอเคโอเคไหวอยู่ เมื่อกี้ตกใจผมนึกว่ามันผมนึกว่ามันหนีไปไกลแล้ว ฮัลโหล เข้าท่อมันเข้าท่อมันเข้าท่อ ท่อไหนท่อไหนดูก่อนว่าท่อไหนเดี๋ยวนี้มาอีกแล้ว มันจะท่อนี้งั้นก็เป็นท่อนี้เออ แล้วอีกแล้ว แคมเมล่า โอเคเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกมันเข้าแคมสิบอ่ะ โอเคมันไม่เข้ามันมันคานออกมันคานออก ผมจะผ่านคืนที่ห้าแล้วว่ะ แค่ชั่วโมงเดียวผมต้องทนให้ได้ กลับมา สวยแล้ววิดีโอเลย กูทั้งกล้องทั้งช่องแอร์เลย ไม่เป็นไรนะผมก็ดึงมันกลับมาละ ผ่านเย้ผ่านกันที่ห้าแล้ว โคตรเหนื่อยเลย มินิเกมครับผม ผมเมื่อกี้แบบอ๋อนี่เราเราเรากลายเป็นเด็กร้องไห้ครับผม เดินมาทางนี้ โอ้ยเมื่อกี้แบบ ลุ้นมากลุ้นแบบหัวใจแทบทะลุออกอก แล้วก็มาทางนี้ โอ้นี่คือหุ่นที่ถูกพังไปครับผม เราเข้ามาได้ละโอ้ Purple Guy อ๋อคนม่วง อันนี้ก็คือ อีกสี่ตนอีกสี่ตัวก็น่าจะเป็นเอ่อหุ่นสี่ตัวครับผมแล้วก็ Purple Guy เดินรอดไปเอาไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนให้เกมได้ ไล่ไล่ไล่ มาหนีเข้าหุ่น เดี๋ยวก็ดูว่าผมว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นไง ใครงงเดี๋ยวผมจะสรุปว่าผมคือประมาณว่า Purple Guy เนี่ยมันฆ่ามันฆ่าเด็กสี่คนแล้วก็เอาศพไปยัดในหุ่น ก็เลยแบบมีวิญญาณเนี่ยสิงอยู่ในหุ่นแล้วทีนี้มันก็เหมือนแบบโดนผีเด็กหลอกอ่ะเออ Purple Guy ก็เลยแบบหนีเข้าไปในหุ่นนะผม เอา bad end เหรอ อ๋อโอเคโอเคแล้ว Purple Guy ก็หนีเข้าหุ่นครับผมพอหนีเข้าไปในหุ่นปุ๊บมันก็ไอหุ่นนั้นอ่ะมันมีระบบพิเศษก็คือระบบที่ชื่อว่า spring lock ประมาณว่ามันจะยึดเหมือนมันจะยึดไอโครงหุ่นนะผมไม่ให้แบบไม่ให้โครงหุ่นมันแบบไอเสียหายประมาณประมาณนั้นมั้งประมาณนั้นมั้งเออ แล้วพอ Purple Guy หนีเข้าไปเนี่ยไอระบบมันก็ดันไปจับว่า Purple Guy อ่ะเป็นโครงของหุ่นมันก็เลยมันก็เลยจับ Purple Guy ยึดอย่างนั้นอ่ะเออแล้วร่างกายคนมันไม่ใช่หุ่นไงมัน มันเออมันไม่ได้แข็งแรงเท่าแบบโครงหุ่นอ่ะมันก็เลยโดนบีบจนตายครับผมประมาณนั้นแหละ นะ โอเคครับผมในที่สุดผมก็ผ่านแล้วไม่ผมไม่นึกว่าจะผ่านเร็วขนาดนี้นะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเราปลดปลดล็อกอะไรกันบ้างมี Nightmare Mode นะผมแล้วก็ Extra จบได้เลยไหมเนี่ยภาคสามโอ้เอ็กต้าก็ประมาณว่าเป็นแบบหุ่นนะผมว่าเราปลดล็อกอะไรบ้างผมไม่ปลดล็อกพวกนี้หรอ ชีต มีผมปลดล็อกนี่เป็นโมเดลหุ่นนะผม Springtrap โอ้ Springtrap แบบแบบซูมแล้วก็ Phantom Foxy Phantom บี บี เจอแล้ว Phantom Chica เจอแล้ว Phantom Freddy เจอแล้ว Phantom Puppet เจอแล้วโอเคผมน่าจะเจอได้ไหมหุ่นครบนะแต่เรามาลอง Nightmare กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง มา คืนที่หกอ๋อมันคือคืนที่หกอ๋อ เพราะผมไม่เคยผ่านคืนห้ามาก่อนเลยนะผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง อาจจะผ่านแล้วผ่านคืนที่หกกับคืนที่ห้าใน part เดียวกันโคตรเทพ นี่เหรอกลับมานี่เลย กลับมาแล้วผมปิดช่องแอร์ก่อน นี่อันนี้ผ่านอันนี้ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมมาลองเล่นๆเฉยๆว่ามันจะยากแค่ไหน ซ่อมก่อนดีกว่าการกด ผมได้ยินมาว่ามันมี Phantom Mangle ด้วยนี่ใช่ไหมแต่ผมไม่เจอเลย ใน Extra ก็ไม่มีบอกด้วยหรือว่ามันจะบอกแต่หุ่นที่เคยแบบเราที่เราเคยเจอเท่านั้น เสียงมันเป็นดีแน่เลย แคมสิบป่ะ สี่ เฮ้ยมาตรงนี้ตอนไหนเนี่ย กลับไปกลับไป มาตอนไหนอะ ผมมาทางแคมป์แปดแล้วผมมาทางแคมป์แปด ผมไม่เคยเจอมันไปแคมป์สิบสองเลย คิดเจอกัน Hello. พังคู่เลย reboot ออก ถ้าผ่านได้ผมก็จะเอาผ่านนะ น่าน่าจะแบบผมน่าจะปลดล็อกไอ้ที่เหลือเออผมไม่ปลดล็อก extra ไม่ครบเลย บี บีไม่มี เดี๋ยวไว้ก่อน พี่แคปอยู่ไหนอยู่นี่โอเคตีหนึ่งแล้วโอเค ตีสองแล้วตีสองแล้ว มา เขาเขาท่อเขาท่อ ผมว่าผมต้องเว้นระยะห่างสักพักนึงอ่ะเพื่อเพื่อดูว่ามันเข้าท่อเปล่าไม่งั้นผมจะแบบเสี่ยงเสี่ยงที่ไอ เสียงผมจะพังเอา ผมจะรอมันผมจะรอมันมันไปก่อนเออแล้วก็เล่นเสียงล่อมันกลับมา แล้วก็ไปซ่อมซีไม่มีโอเคซ่อมเลย โอเคโอเค เสียงอะไรอ่ะ บีบีไม่มีโอเคมีสวย อ้าว Springtrap หาย สองสามสี่สิบห้าไม่อยู่ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ หนึ่งแคมหนึ่งไม่อยู่ แคมนี้ก็ไม่อยู่ นี่บานี่บาเจอแล้ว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  อุ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยวอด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  เสียงอะไรอ่ะ มีแถบมันมาหน้าห้องหมดแล้วเนี่ย ไอเสียงอะไรโคตรแสบแก้วหูเลย อุ้ย โอ้โหตายครับผม โอเคโอเคเราไม่รอดนะเออผมว่าผมถ้าผมผ่านนี่มันมีดาวขึ้นมาดวงหนึ่งดาวดาวอีกดวงน่าจะมาครับผมนะ ก็สำหรับ part นี้กับวาดา Five Nights at Freddy's ภาคที่เอ่อ สามใช่ไหมเออสาม วาดาสามก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ซึ่ง part หน้าผมไม่รู้จะถ้าถ้า คลิปนี้ วิวยอดวิวโอเคผมก็จะทำ คลิปผ่านผ่านคืน Nightmare ครับผม นะ แต่ถ้ายอดวิวไม่โอเคก็ก็จะกลับไปดูซีรีส์แขนกลนั้นต่อครับผมเซกิโดะอะไรเนาะ มาก็บ๊ายบายครับผมเจอกัน part หน้า แปดอยู่ไหนวะ